สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะครับช่องเพชรจ้า
ช่องเพชรจ้า สวัสดีค่ะ
อ้าว
ตื่นแล้วเด้ออาบน้ำแล้วเด้อค่ะ
ตื่นแล้วอาบน้ำแล้ว
เตรียมตัวเดินทาง
ห้องทองบ่ลูก
ท้องทองด้วยมาม่า
ห้องทองเลยมามา เล่นอยู่ไสเฮามื้อนี้
หอโหวตค่ะ งานไง
งานประจำปีเนาะ
ว่าไม่สุกแต่บ่พอมือจับเลย
ไหน
เอามือจับเลย
โอ้ย งานประจำปีบุญผะเหวดนะครับ เมืองสาเกตนคร วันนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
แม่นบ่
แม่นบ่7 8 9บ่
เมื่อคืนนี้อยู่อันปทุมรัฐแต่ว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเลิกตีหนึ่ง
มาตะเวนเนี่ย
เลิกใส่หอ
มาตะเวนเนี่ยเด้อครับมาชมสาวน้อยลำเพลินโชว์เล่น
ดีบ่ดีได้เล่นเว้นพร้อม
เล่นตรงหัววันเลยครับมื้อนี้
คิดว่า
เลิกตีหนึ่ง
พอที
ชมฟรีนะครับ
พอมาที ยังไม่ถึง
จับตรงไหน โอ้ยมันจะห่อนเออสุกแล้ว ที่นี่น้ำบอกบ่เอาน้ำอีก
ออกบ้านตะเวนนะครับมื้อนี้สิไปธุระหลายหม้องอยู่ก็สิไปหาหม้องจอดรถย้านบ่มีหม้องจอดรถนำ
คนหลายบ่เด้
คือคิดว่าคนจะหลายนะครับมื้อนี้
เอาลงที่แม่จำเป็นไหมล่ะ
ชุดก็จะเอาลงเลือกเอาชุดที่จำเป็นน่ะลงนะลูก
แต่สุดขาวแม่ไม่ได้ออกไปเด้
ที่จะเราจะ ซักอยู่
ตากคุณผม
เราจะบ่ได้ใส่เพราะว่าเลิกตีหนึ่ง
อืม มันจะมีแต่คอนเสิร์ตแล้วมั้ง
อมร
เพชรกะจ้าเพชรกะจ้าจ้ากะเพชร
อมรเบบี มื้อนี้มีหมาน้อยไปนำนะคะ
เพชรจ้าไปนำเด้ครับมื้อนี้ครับ
อิหยังมานั่งเฝ้าอิหยังวันนี้ สิกินน้ำเฮาเตี๋ย
ไข่เค็ม
สิกินน้ำเฮาบ่
คือแต่ง
สวัสดีก่อน
คือแต่งตัวหล่อแท้วะโอ้ย
สวัสดีดีเด้ อ
ให้ดีๆเร็ว
กินไข่เค็ม
ใส่ไข่เค็มอยู่ไสลูกอ๋อไข่เค็มอยู่ในหั้นน่ะ
กินซุมื้ออยู่โรงเรียน
โอ้ยอย่ากินหลายมันบ่ดีบักหล่า
โอ้
มัน 25
กินหลาย
ขนาดบักแพงหนึง
<laughs>
ทำไมแพงไปเล็กน้อยแพงออกไปมื้อละ20 บาท
แต่ของเราไม่เสีย20 บาทเอง มันเอาเงินนิดหน่อย
เดี๋ยวปะ เอามานี่อันนี้เผ็ดอันนี้บ่เผ็ดกินได้
กินจนรวย
ฮะ
จักหน่อยก็เจ๊ง
เอามื้อนี้หยุดแม่นบ่เพชรจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์แม่นบ่ลูก
มื้อนี้วันหยุด
โอ้มื้อนี้สิเลยสิไปเบิ่งเอื้อยนำบ่
แต่นะผมกลับมา7 โมงบ่ได้ไปเด้อมื้อ
โอ๊ย
เบเบดก็ไม่เอาว่าง
กลับ
จองไว้แล้ว
เพื่อนเปิ้นแม่นเพื่อนหาเรื่องบ่อยากไปโรงเรียน
ก็กลับมาตีหนึ่งตีสองนี่แหละกลับมานอนได้อยู่ตื่นขึ้นก็ไปโรงเรียนทันอยู่
ไม่ให้กินด้วย
<laughs>
ไม่ให้กินน้ำ จ่ายมา20
มื้อหน้ามาซื้ออยู่บ้านแม่เขียดไว้เด้อบ้านแม่เขียดถูกแหละ
อิหยัง
กาวตาสร้างตอนนั้นน่ะไป25มันก็25อีหลี
อยู่โรงเรียนนั่น
บัวนั่น
เอามาเฮ็ดหยังกาวตาช้างซื้อเอาซื้อมาเฮ็ดหยัง
เอามาติดอีหยัง
ซื้อมาเฮ็ดว่าว <laughs> โอ้มันเบิดฤดูเล่นว่าวแล้วลูก
อี
เอาคัตเติ้ลบัดจุ่มน้ำไป
ช่วงนี้เป็นฤดูเรียนเบส
บ่ให้เล่นเบสบ่ให้
อย่าแนะนำน้อง
เอาเห็นน้องมาเล่นไหม
ไปใกล้ สิไปใกล้ใกล้สระนงสระน้ำอันตรายบ่มีผู้ใดอยู่ผู้
มันบ่เล่นแล้วมันเล่นไปทางคุณหลอกย่าน
ธนูติสนะ
ใดเห็น
เออสนุสนุสนุ
ช่วงนี้ฤดูกาล ธนู
สนุ
ธนูแม่นติ
สนุ
บ่พอ
<laughs> ธนูจากธนูตั่ว
สนุ
เอา
ธนูแหมธนูที่มันยิง
สอเสือ
เพราะทหารโอ้
สนูว่าวซั่นบ่ สนูว่าวหรือธนู
ธนู
มาเร็วๆหนูให้เรากิน
ว่าว
สนุวาว
น้ำเปล่าคุณ
เดี๋ยว
โอ้สนูว่าว
ออกเสียงสัดๆได้ไหม
เออสนูก็สนูซั่น ผู้เฒ่าพาเอิ้นสนูว่าว
โอ้ยผู้เฒ่าหน่อย
<laughs> ผู้เฒ่าน้อยเพชรจ้า
ก็มันเป็นสนุอีหลี
ตัวมันแพงกับบ่มักมันคนบ่ค่อยเข้าแม่จ้ะ มันเป็นผงแหม
คนน้อย มาม่าฮองท้อง
บ่ต้องค้นที่ล่ะ
ก่อนไปงานนะครับ
มันก็บ่แซ่บ
คนให้มันเข้ากันต่อซ้าย
เอามือไปจับตัวที่เดี๋ยวไปล้างมือก่อนขึ้นรถเด้อ
ชายเล็กชายเล็ก
บ่มีกาจะ
หญิงใหญ่ชายเล็ก <laughs> ห่างกันตั้ง10 ปีนะ <laughs> หญิงใหญ่กับชายเล็ก
เผ็ดนะคะบอกเลย
เพชรจ้าสิกินได้นำได้บ่
อืมแล้วพี่อ้าปากใส่ก็ได้
<laughs> เอ้า
มันสิฮ้อน
มันเป่ากันมันร้อนมันร้อน โอ้ย
สุกบ่เสร็จนะ
สูบแต่มันเผ็ด
เผ็ดซะเนาะแล่นไปเอาน้ำเด้บาดนี้
ไปแล่นไปเอาไป
แล่นไปเอาน้ำเด้บาดนี้
มันสิเผ็ดเด้อในรถนะบ่มีน้ำเย็นนะคะ
มันสิเผ็ดเด้
เรื่องนี้เขามีน้ำเย็นค่ะบ่ต้องบอกน้องค่ะบ่กินน้ำเย็นค่ะ
ตาไผ
ที่ไผกิน
บ่แล้วก็ ต้องว้าว
อ่า
ว่าไปเป็นสาวคนน้ำไปน้ำเลย
นี่
เอา
เดี๋ยวแม่ถามว่าอาบน้ำจังได ที่จะไปตะอาบเฝ้าคักเฝ้าแน่แท้
เปล่าเลย
มื้ออื่นกลับมาจัดการเลย ว่ามื้ออื่นไปโรงเรียนได้บัดนี้เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้
ฮะ
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ย
กินดีๆลูกมันสิเหี่ยใส่เสื้อ
โอ้ย
เอาแพงก็คือว่าหันดีๆลูกจะให้มันอย่าให้มันมีเส้น นั่นอย่าให้มันมีนั่น
ตาไผ บอกแล้วมันสิเผ็ดไปเอามาไป
มันเผ็ดเด้ลูกไปกินน้ำไปไปไปเร็วๆๆๆนั่นเห็นบ่ว่าแล้ว มันเผ็ด แล่นลิดแล่น ลิดและลิด <laughs> อยากกินอยู่ห่างเผ็ดเฮ็ดจ้า
บ่ซัก สเปรย์
คือสเปรย์
ต้องซักมือเดียวมือนึงซัก
บ่ค่ะ
เป็นหยังหัวขึ้นล่าบ่ลูกคือ
บ่เขาใส่สเปรย์ฝุ่นเราแบบ
ยังขาวอากลาก <laughs> หัว
ก็เบิ่งใส่เบิดมือเนาะเบิ่งขึ้น
สเปรย์
พี่นุกเกอร์ว่าสันซีดอัดว่าสัน
คันสิสระก็พอกระเทินเนาะ สิสระซุมื้อก็บ่ไหวเนาะลูก
ซับไปก็หือเก้าไหม
อืม เอาเป็นมื้อมื้อเว้นมื้อก็ยังดี
ดี
อย่าเฮ็ด
ตีสมาเฮเนไปบงโต
ภาษาหยังอยู่นี่
สิพาเดียงด่างลงหันน่ะแม่
เลี้ยงนะ
มันสิเด้อเดียงดางเด้ลูกนี่
นั่งตรงกลาง ก่อนไหนจะได้กิน
ตอนใดสิได้กิน <laughs>
บ่าย 3แล้วเด้อ
เทิงเผ็ดเทิงอยากกินเนาะเพชร
มันซอแอบบัว
แซ่บ
เนี่ย คนก็กินเลือด
คือสะกดเป็นอยู่ปอแล้ว
วันนี้
วันนึงแค่ยังใบบัวใบบัวอยู่
<laughs> ซอแอบอแซ่บซอแอบอแล้วเด้เพิ่น
ใบบัวใบบัวกินอ้อยเสียบ
ได้เรียนบ่หรือเบิดยุคแล้ว
จัก สมัยพ่อเรียนมานี่มานะเด้
แล้ว
มานี่มันน่าก็ได้เรียน
<laughs> บ่ได้เรียนอยู่ติ
แพงมองจ้องทากินน้ำอยู่แม่
บ่บอกเขาเด้ว่าสิกินน้ำ ยังซื้อ
จ้าไปหอดวันสงกรานต์
ไส
จ้าเลี้ยง ใบบัวใบบัวหอดวันสงกรานต์
มีอยู่บ่
โอ้เพชรจ้ายังได้เรียนใบบงใบบัวอยู่
วันที่ 12 เอาไว้เดี๋ยวเอาไว้กัน วันที่12วันสงกรานต์
บ่เรียน
คือเป็นรอยเลยดิ
โตแล้วค่ะ
เบิ่งเดียว
โอ้ยบ่เบิ่งบ่เบิ่ง
พอแล้วพอแล้ว
เออเบิ่งโลด ตัวหนังสือมันสิยาวจังได
ไสมาเบิ่งตัวหนังสือกันน่ะมาเบิ่งลายมือกันน่ะ
เดี๋ยวนี้ละ
ไสมาเบิ่งลายมือกันน่ะเป็นจั่งใด
ภาษาพาทีเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้
พู้นน่ะมีฮอดภาษาพาที
บทที่12
ไส เลยมาแล้ว
เอ้ย อ้าวนี่
ไส
วัดสงกรานต์
เรียนยัง
เดี๋ยวละ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวหนังสือเลย
ไสตัวหนังสือ
เหงา
อ่านเดี๋ยวฝากขอหน่อยนึง
อ่านกันนะอ่านให้ฟังกันหน่อย
อ่านกันเอา เร็วๆๆๆ
อย่าเฮ็ดจังซั่น
อ่านอ่านอ่านเร็วๆมันสิแสบตาลูกมันสิ
มันมือมันใบแล้วมันจะแสบตาแสบหนาอย่าไปใบอ่านมันกันนะอ่านออกป่ะนั่น
อ่านให้ฟังกันน่ะเอา
อ๋อเอางานนี่
เอาตั้งใจอ่านดีๆตั้งใจอ่านดีๆ
อืมอืมอืม
เร็ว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 สวยมันสวยเร็วมันคำ
อย่าเตะเรา
อิหยังนี่อิหยังนี่
สงน้ำว่า
สรงน้ำพระ
อ่านดีๆแต่อ่านภาษา
อันนั้นอิหยังทำคำต่อไป
ทำบุญเรียกว่า
อีกเด้
พระเจดีย์ไซ
โอ้ยคืออ่านออกพระเจดีย์
อ่านลาวแท้
<laughs> ภาษาไทยเด้นี่ลูกบ่แม่นภาษาลาว
พระสรงน้ำพระตอนนี้สรงน้ำพระอีหยัง
พระเจดีย์ซ้ายพะนะ
เอามาปั่นไปฉันอยากกินซื้อกินกับมันมาปั่น
คลิปนี้ก่อนเดินทางนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ไว้แค่นี้นะครับผมฝากติดตามตอนต่อไปนะครับ โอ้ยเพชรจ่าเอ้ย
ไปเช็ดมือด้วยนะคะ
ไปไป
ไปค่ะ
เดินทางเอาเดินทางบัดนี้